อ่าน้องๆอีกนิดเดียวเนาะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหเกือบสู่ขีดก็เอ้ย อยากซื้อ iPad ซื้อแบบแท็บเล็ตอะไรอย่างงี้เลยอ่ะการศึกษาคือการลงทุนอย่างนี้เนาะ มามามาอีกนิดนึงก็คือเรื่องสุดท้ายแล้วของวันนี้ก็คือเรื่องของ ก่อนจะจากกันเนาะคือเรื่องของนี่เลยระบบนิเวศเราเรียนเรื่องของคำนวณคำนวณไปหมดแล้วต่อไปคือเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหมความสัมพันธ์ในระบบนิเวศเราเรียกว่ากฎ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ระเบิดอีบ้าปากมึง <laughs> ไม่ระเบิดไม่มีทางหรอกลูกแต่เสียวขนลุกเลยเมื่อกี้เนี้ยโทรศัพท์ยังส่งไม่หมดเลย <laughs> โทรศัพท์ยังส่งไม่หมดเลย กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไร กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไร คำว่ากฎ คำว่าคำว่ากฎ ต้องเขียนด้วยตอประตักนะ กฎต้องเขียนด้วยตอประตักนะอันนี้เอาไปกฎ สิบเปอร์เซ็นต์ กฎต้องใช้ตอประตักนะลูกนะใช้ภาษาไทยให้ถูกเนาะ โอเคกู กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดเดียวนิดเดียวกฎ สิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไงในระบบนิเวศใช่ไหมเวลากินน่ะอันนี้ใช่ไหมอันนี้คือผู้ผลิต ผู้ผลิตใช่ไหม อันนี้กินผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งผู้บริโภคอันดับที่สองผู้บริโภคอันดับที่สามอย่างเงี้ยหนูดูนะ ในการบริโภคแต่ละครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะทำไมสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะสูญเสียพลังงานความร้อนเขาใช้ว่า heat แทนละกันมันจะสูญเสียพลังงานความร้อนทุกขั้นเลย heat heat เราเคยสังเกตไหมว่าเวลาเรากินอาหารอุ้ยปากปากทางสาธุมึงส่งให้ไหมล่ะมาส่งที่เหลือให้ไหมล่ะ <laughs> มึงส่งไม่ครบเลยเนี่ย เมื่อเวลาเปลี่ยนใช่ไหมผู้ผลิตอันนี้ผู้บริโภคที่หนึ่งกินผู้บริโภคที่สองกิน ผู้บริโภคที่ความสัมพันธ์ของเราสองคนละครับเรียกว่าอะไรเรียกว่าสู่ขิตในวันที่ดี <laughs> มันก็จะมีอะไรมันจะมีการอะไรด้วย อ่ะล่วงให้หมดเขาเรียกว่ามันก็จะมีการอ่า สูญเสียพลังงานความร้อนขอใช้คำว่า heat แทนสูญเสียพลังงานความร้อน ในทุกขั้นตอนดังนั้นเนี่ย กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่า ผู้บริโภค ผู้บริโภคจะได้พลังงาน จาก ผู้บริโภคจะได้พลังงานจาก ผู้ผลิต หรือผู้ถูกบริโภคแค่หนึ่งในสิบเท่านั้น กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแค่หนึ่งในสิบเท่านั้นเช่นถ้าผู้ผลิตมีพลังงาน หนึ่งพัน แคลอรี่ โอเคไหม ผู้ผลิตมีพลังงาน หนึ่งพัน แคลอรี่เขียนมองไม่เห็นเลย ผู้ผลิตมีพลังงาน หนึ่งพัน แคลอรี่ ดูนะดูนะมีพลังงาน หนึ่งพัน แคลอรี่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อผู้บริโภคหมายเลขหนึ่งกินจะเหลือแค่เท่าไหร่นะหนึ่งในสิบคือ หนึ่งพัน คูณกับหนึ่งส่วนสิบเหลือเท่าไหร่เองเหลือเท่ากับหนึ่งร้อยถูกไหม ต่อไปถ้าอันนี้กิน ถ่ายทอดไปอีกสิบก็คือหนึ่งร้อยคูณกับหนึ่งในสิบ เท่ากับ สิบ และอันนี้ ก็เหลือเท่าไหร่สิบคูณกับหนึ่งในสิบตัดตัดเหลือหนึ่งดังนั้น เนี่ยเรียกว่ากฎ สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งห่วงโซ่อาหารยาว ยิ่งห่วงโซ่ อาหารยาว ยิ่งได้ พลังงาน น้อย จำเลยยิ่งห่วงโซ่อาหารยาวยิ่งได้พลังงานน้อยจำไว้นะ เนี่ยเรียกว่ากฎ สิบเปอร์เซ็นต์ คือค่อยๆลดทีละหนึ่งในสิบ หนึ่งในสิบ หนึ่งในสิบโอเคเนาะ โอเคลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวครูไปลงไว้ให้ใน YouTube หรือว่าหนู ก็ไปมาดูย้อนหลังเอาในนี้ก็ได้เนาะถ้าเน็ตมันมีปัญหาเนาะเดี๋ยวก็จะจบแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกขอโทษขอโทษทุกคนด้วยนะประมาณนี้เริ่มต้นจาก หนึ่งพัน กด สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงหายไปหนึ่งในสิบก็เอา นี่ไปคูณค่อยๆเหลือร้อยเหลือสิบจนเหลือหนึ่งประมาณนี้ยิ่งห่วงโซ่อาหารยาวยิ่งได้พลังงานน้อยผู้บริโภคอันดับสุดท้ายยิ่งได้พลังงานน้อยลงไปเรื่อยๆโอเคเนาะประมาณนี้นี่คือเรื่องของกฎ สิบเปอร์เซ็นต์ จำไว้เลยแล้วยิ่งในระบบนิเวศนิเวศหนึ่งจำไว้นะ ต่อไป ในระบบนิเวศนิเวศหนึ่ง เช่นสมมติว่าอันนี้คือเป็นข้าว สมมติอันนี้ เป็นนก อันนี้เป็นงู อันนี้เป็นยีอาอะไรกินงูวะสมมติว่าอันนี้เป็นคนแล้วกันสมมติอันสุดท้ายหนูดูนะ จำไว้เลยนะว่าถ้าในระบบนิเวศอันหนึ่ง ได้รับผลกระทบ ถ้าในระบบนิเวศสักอันหนึ่งได้รับผลกระทบมันจะส่งผลต่อเป็นทอดๆเลยนะ ถ้าแม้แต่อันเดียวรับผลกระทบทุกอย่างรับผลกระทบหมดเช่นถ้าข้าว ลดลง ถ้านะถ้า ถ้าข้าวลดลง นกก็จะทำไมด้วย นกก็จะลดลงด้วยเพราะนกไม่รู้จะไปกินข้าวที่ไหนอาจจะตายไปก็ได้หรือว่าอาจจะย้ายไปที่อื่นก็ได้งูไม่มีนกให้กินก็ทำไมล่ะ ลดลงอาจจะตายหรือว่าอาจจะย้ายไปที่อื่นคนก็อาจจะลดลงเหมือนกันดังนั้นจำไว้เลยว่าถ้ามันมีผลกระทบ ตรงไหน ก็ตามมีผลกระทบตรงไหนก็ตามมันจะส่งต่อไปเป็นทอดๆมันจะมีผลกระทบต่อไปเป็นทอดๆขอบคุณมากลูกขอบคุณน้ำใจหนูมากเลยที่ให้อภัยครูถ้าครูมีโอกาสครูจะบวชให้หนูหนึ่งพรรษาโอเคเนาะดูแล้วลูกนะมันจะลดลงลดลงเรื่อยๆถ้าตรงไหนมีผลกระทบ ถ้าส่วนไหน มีผลกระทบอยากกินขนมนี่เลยอะ ทุกคนน่ะรู้จักไหมมันชื่อขนมอะไรวะขนมโงกุลเหรอไม่ใช่ <laughs> ขนมโงกุล <laughs> ขนมอะไรวะที่มันขายตรงไปรษณีย์อะที่แบบว่าขี่ตรงไปรษณีย์ใช่ไหมไปรษณีย์ในแม่สอดอะแล้วตรงไปอันนี้คือไปรษณีย์ใช่ไหมอันนี้คือตรงไปแล้วมันจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปนิดนึงที่เป็นเนินนิดนึงที่มีร้านเย็นตาโฟอะมันอยู่ข้างร้านเย็นตาโฟที่เป็นขนมอะไรนะขนมโมอะไรนะโมกุลเหรอไม่ใช่จำชื่อไม่ได้ขนมโมโมแหละเป็นขนมแบบเป็นแป้งข้างนอกเป็นแป้งกรอบๆแล้วก็ข้างในเป็นกล้วยเอาไปทอดอะ เหมือนลุงลดราคามันใช่ไหมครับคนเคยคนเลยลดลงโอ้ยมันน่ะชอบโยงไปหาลุงตลอดอะไรประมาณนี้ขนมแล้วอยากไปซื้อกินเลยอะเดี๋ยวสอนเสร็จแล้วค่อยไปซื้อกินดีกว่าขนมโมกุลเหรอลืมชื่อว่ะขนมโมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเป็นขนมแบบ กล้วยอะ เอ้ยมีการไม่มีขายอีบ้าโอเคเนาะเนี่ยเรียกว่าถ้าส่วนไหนเป็นผลกระทบมันก็จะส่งผลกระทบเป็นทอดๆเรียกว่ามันไม่มีความสมดุลโอเคเนาะประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะแต่ขอดูก่อนนะมันยังตกค้างเรื่องไหนไปบ้าง ขนมเพื่อนบ้านป่าครับไปเรื่อยหนูว่า ขนมอะไรมามันลืมชื่อแต่เออเดี๋ยวจะไปซื้อกินเดี๋ยวถ้าถ่ายรูปมาให้ดูแล้วกันขนมโมโมสักอย่างนึงอะโมกุลนะไม่ใช่ไม่ใช่ตะบองจ่อลูกมันเป็นของหวานมันเป็นแบบแป้งพันกล้วยแล้วมันแบบเป็นของหวานกินแล้วอร่อยมันหอมแป้งหอมนมหอมเนยมากเลย เขาบอกเป็นขนมของอิสลามอ่ะมันอยู่ตรงไปรษณีย์แม่สอดอ่ะอันนี้คือไปรษณีย์แม่สอดนะสมมตินี่คือไปรษณีย์แม่สอดอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมขี่รถตรงไปเป็นทางเลนเดียวอ่ะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปนิดนึงอ่ะนั่นแหละมันจะมีอ่ะ ต่อไปนะ ต่อไปนะ อ่า อืมไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า เออก็เหลือแค่นี้แหละเหลือเรื่อง ไม่ใช่โรตีไม่ใช่โรตีเขาเรียกขนมโมโมอะไรอะ จำชื่อไม่ได้ซื้อมาฝากด้วยครับเน่าพอดีลูกกับหนูจะได้ไปกินนะเน่าพอดีนะลูกนะ อย่าลืมนะเดี๋ยววันนี้การบ้านสั่งการบ้านนะการบ้าน เดี๋ยวไปสั่งในกลุ่มแต่แต่เอาให้ดูก่อนว่าการบ้านวันนี้คืออะไรการบ้านวันนี้คือ นี่ ดูการบ้านวันนี้นะ การบ้านคือสร้างสายใยอาหาร การบ้านคือสร้างสายใยอาหาร โดยต้องมีเงื่อนไขคือต้องมีผู้ผลิต หก อัน ต้องมีผู้บริโภค สิบสาม อัน ต้องมีผู้ย่อยสลาย สอง อัน ไปทำเป็นสายใยอาหารมา ขนมโมเลนครับ เออ ใช่ ขนมโมเลนใช่ไหม ใช่ใช่ ไม่ใช่ขนมโมกุล <laughs> เออ ขนมโมเลน โอเคเนาะ อย่าลืมนะการบ้าน เดี๋ยวจะไปโพสต์ให้อีกทีนึงในกลุ่มใน Google Classroom เนาะ ไปทำมาก็คือสร้างสายอาหารผู้ผลิต หก อัน บริโภค สิบสาม อัน ผู้ย่อยสลาย สอง อัน โยงมาเท่าที่โยงได้ โยงมาให้สุดไม่ต้องแคร์ความสวยงาม ให้โยงมาให้เต็มที่ โอเคเนาะ โมโมปาปามึงไปเรื่อย อ่านี่คือการบ้านวันนี้นะ ดูนะ จะแคปเก็บไว้ก็ได้ หรือเดี๋ยวครูจะไปโพสต์ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ต้องมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อัน ถ้าครูนับของใครไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด อัน สู่ขิตในวันที่ดีแน่นอน โอเคเนาะ นี่คือกล่องการบ้านของวันนี้ แล้ววันนี้เราก็เรียนไปค่อนข้างเยอะจะจะหลายเรื่องแล้วเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะเรียนอีกสักเรื่องหนึ่ง สองสามเรื่อง แล้วก็จะเป็นคำนวณต่อนิดนึงเนาะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะลูกนะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอด โอเคเนาะ ตลอดเวลาจนโทรศัพท์ครูร้อนเลย ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันเนาะ นี่คือการบ้านเดี๋ยวโพสให้อีกทีหนึ่งนะ ดูก่อนว่าตกหล่นเรื่องไหนไหม โอเค ไม่ตกหล่นเรื่องไหนแล้ว โอเค วันนี้ก็ไปเรียนวิชาอื่นต่อไปได้เลย บ๊ายบาย ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บ